ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ ผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาพร้อมด้วยครอบครัวเป็นประธานถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 58 รูปในโครงการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันเทศกาลส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลโลก ณ มูลนิธิศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี วันที่ 29 พฤษภาคม 2564 เมื่อเวลา 10.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ ผู้ชำนาญการประจำตัวสมาชิกวุฒิสภา พร้อมด้วยนางสาวสานิตาบุญรอด นายอภิเชษฐ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ นายฉัตรชัย เจียวพงษ์พิพัฒน์ นายสิริโชค เจียวพงษ์พิพัฒน์ นางสาวพนิดาบุญรอด นายธีรพงษ์บุญรอด นางสาวชนนิการ พดุง และนางสาวฉัตรดาพร แจ้งเกิด ได้มาร่วมทำบุญถวายพระทหารเพลแด่ภิกษุสงฆ์จำนวน 58 รูป เนื่องในการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลโลก เพื่อน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และน้อมอุทิศถวายพระราชกุศล พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมราชบพิตร ผู้ทรงคุณอันประโยชน์เนื่องในโอกาส มหามงคลพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2564 ด้านดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์ ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า วันนี้กระผมได้มาเป็นประธานในพิธี ถวายพระทหารเพลแด่พระสุสงฆ์ที่ได้ร่วมอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติที่ผ่านมา ได้นำบุตรหลานและลูกชายมาร่วมทำบุญ มีการถวายผ้าไตรและใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ นอกจากนี้ครอบครัวยังได้ทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว และการมาทำบุญในครั้งนี้ก็มีความสุขกายสุขใจ และขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า และกระผมจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกประการ สหรัฐแก้วตารายงาน